ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะพ่อจ่อยนะคะ
จ่อยครับ ครับ
คือว่าฝันดีแท้ไปซื้อเลขมา
ฝันดีคำว่าฝันดีนี่คันคนบ่ซื้อนำก็บ่ถูกเดะครับ
<laughs> เป็นจั่งใดพ่อ
คันคนบ่ซื้อนำนี่ก็มีแต่ว่าโอ๊ยบ่ได้ซื้อนำบ่มีเงินซื้อหาลางเที่ย
มันเป็นยังไงพ่อ อืม อืม
ต้องฟังให้คักต้องฟังให้ขึ้นใจเด้อเลขพ่อใหญ่จ่อย เดี๋ยวพ่อใหญ่จ่อยอย่าอย่าให้พ่อใหญ่จ่อยว่า คือโทรมานี่ก็เว้ากันจนขี้คร้านเว้า
เออ
ก็คือฟังในคลิปนี่ก็พอครับ ฟังนำพ่อจ่อยหรือฟังให้ขึ้นใจครับ คือความฝันแรกยายหอบสาดมาผืนหนึ่งย่างมาหาพ่อจ่อยอยู่เฮียนหลังนี่ล่ะพ่อจ่อยก็เลยเอิ้นถามเจ้ามาหยังยายข่อยสิเอาสาดมาให้เจ้าผืนหนึ่ง
ครับ
เราบอกเลยดีว่าสาดผืนหนึ่งครับจื้อไว้ดีๆจำให้ขึ้นใจครับสาดผืนหนึ่งแล้วเราสิมาขออยู่นำพ่อจ่อยสิมาขออยู่นำพ่อจ่อยสาดผืนหนึ่งครับพ่อจ่อยว่าสิมาอยู่นำจังใดสิมาอยู่อีหลีว่าซั่นเราว่า
อืม
อืม
เราว่าสิมาอยู่นำอีหลี
ครับ
เราบอกนั่นล่ะฟังเบิ่งคักๆครับ ตัวนี้
เอามาจูบปากด้วยเปล่าพ่อ
อ่าบาดนี้คืนที่สองมาพ่อจ่อยก็มาฝันอีกว่าฝันเรามาหาพ่อจ่อยเราว่าข่อยอันมาจูบปากข่อยนะพ่อจ่อยว่าซั่นเราย่างมา
อืม
เราย่างมาก็นั่งอยู่หน้าบ้านโอ้ยไปจูบจังไดว่าซั่นเราบ่เราบ่ฟังไอ้ฟ้าขายลมเลยเราเรากดหัวเขาเราไปจูบปากก็เลย
โอ
กอดคอเขาไปจูบปากกับเราเลย
้
อืม
ในฝันนะ
เออในฝันโอ้ข่อยก็อยากอายเว้ยว่าซั่นข่อยว่าบาดนี้ก็คืนที่สองมาหลังจากนั้นพ่อจ่อยก็เลยไปซื้อเลขว่าไว้เลขซึ่งนั้นคืนที่สองคืนที่สามมาพ่อจ่อยฝันฝันว่าได้แจกเกิบเบิดขึ้น
อืม
ฝันว่าได้แจกเกิบเบิดขึ้นเกิบบ่เกิบน้อยๆได้เกิบออกมาจากเมืองนอกเด้อว่าซั่นเขาว่า
ครับ
อืม
เกิบมาจากเมืองนอกบัดนี้แจกไปแจกไปเหลืออยู่คู่เดียวพ่อพ่อใหญ่จ่อยก็เลยเอาไว้พ่อใหญ่จ่อยว่าโอ้คู่นี้บ่แจกผู้ใดดอกพ่อใหญ่จ่อยก็เลยบอก
อืม
บัดนี้ต่อมาต่อมาพ่อใหญ่จ่อยก็มาฝันอีกครับ
ครับ
มาฝันอีกฝันว่าได้ผู้มาดวงผู้ดวงนั้นงามๆว่าไปหายิงนกกันหน้าว่าซั่นนกบินว่ามานกเอี้ยงนกเอี้ยงบ้านเฮานี่ล่ะนกเอี้ยงอันที่มันอยู่นำหลังคุ้ยนี่ล่ะ
อืม
จับปั๊บโลดจับงาไม้จับซอแขนโป้งนี่ล่ะนกเอี้ยงมันตัวน้อยเนาะมันบังเห็นแต่ดากงับงับงับอยู่พ่อจ่อยก็เลยว่าโอ๊ยบ่ยิงเอิกมันยิงแม่นดากนี่ล่ะก็โน่นก้นมันนี่แหละว่าซั่น
อืม
พ่อจ่อยก็กายกายกายขึ้นไปดีๆก็ตับโลดดังแอ้โลดดังแอ้ก็ตกบั่มโลดตกลงมากับลูกผู้
อืม
ตกลงมาฮอดที่ดินตายพอดีขาสี่แก่แล้วอยู่พอจ่อยจับจับยกขึ้นมาจับยกขึ้นมาจักมันผู้ใดไปมัดเสียกเป็นจังซี่ล่ะเนี่ยขาหนึ่งก็มัดจังซี่ล่ะเป็นตรงจังซี่ล่ะเนี่ยเป็นจังซี่
อืม
พ่อใหญ่จ่อยจับขานี่ขึ้นมาเอาเสียกเฮียงก็อยู่นำขานกมันเป็นปริศนาอยู่นี่แหละพ่อใหญ่จ่อยก็เลยว่าเลขสิเข้าทั้งบนทั้งล่างเลขแก้ก็สิเข้าเลขนกตัวนี้ก็สิเข้า
อืม
เพราะว่ามันมันมันชัดเจนแล้วมันก็นั่นพร้อม
อืม
ชัดเจนนี่ลิเลขนกนี่ก็ชัดเจนยายก็ชัดเจน
ครับ
ค่ะ
ที่พ่อจ่อยซื้อมานี่พ่อจ่อยนี่คิดว่าเฮ็ดจังได๋ก็ถูกเลข
พ่อจ่อย อั่น ตีเป็นตัวใดแหน่เกาะค่ะ
พ่อจ่อยนี่ตีตีเลขสามตัวนั่นตีตีเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
เก้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
อ่า เอฟ ซี เพิ่นตีมาคือวังนั่นนี่เพิ่นตีมาคือสองศูนย์หนึ่งครับ
สองศูนย์หนึ่ง
ซื้อให้มันซื้อให้มันตรงเด้อครับอย่าว่าให้มันถือโต๊ดครับ
ค่ะ
<laughs> ซื้อให้มันตรงเหรอพ่อ
เออให้อย่าอย่าให้ว่าถือโต๊ดคือพ่อจ่อยบางหันครับ
เออ
เอาตรงๆดิ
อืม
เออพ่อจ่อยซื้อเก้าสามศูนย์ครับบางหัน
เออ
อืม
อืม
เที่ยนี้เอาให้มันได้ครับ
ครับ
พ่อใหญ่จ่อยนี่คิดอยู่ในใจนี่พ่อใหญ่จ่อยเฮ้ยสิถือสองตัวเฮ้ยสิถือสามตัวก็บ่จักเพราะว่าเลขนี่ถือแล้ว
อืม
ถือคักๆบ่มีแล้วพ่อใหญ่จ่อยต้องเว้าจังซี่พ่อใหญ่จ่อยนี่บ่ปิดบ่บัง
ครับผม
คือคือ เอฟ ซี ของพ่อใหญ่จ่อยนี่คือถือเบิดคันไปนำพ่อใหญ่จ่อยคันคันผานี้นำพ่อใหญ่จ่อยนี่บ่ถือจักคนครับ
<laughs>
เอาอีหลีครับ
เออ
พ่อใหญ่จ่อยนี่กล้าท้าเลยว่าว่าเลขฝันพ่อใหญ่จ่อยนี่
แม่นบ่พ่อ
สิแม่นครับบ่ได้ขี้คุยก็บ่ได้ขี้โม้พร้อมครับ
อืม
คือคันตีได้คันพ่อใหญ่จ่อยตีได้คันมีผู้ตีซอยกันคันมีผู้ดัดแปลงซอยกันเฮ็ดนั่นว่าตัวนั้นเป็นตัวนั้นแต่พ่อใหญ่จ่อยมาจับใจแล้วโตพ่อใหญ่จ่อยมักนำเขาเจ้านี่ก็คือสองศูนย์หนึ่งครับมันคือครับมัด
สองศูนย์
เอฟซีตีให้
ขา มัดขาสองขาครับ
ค่ะ
อืม
มัดใส่กันเลย
มัดใช้กันไว้ครับมัดขาแบบนี้
โอ้ ครับ
แต่ว่านกก็ตายแล้ว
นกกระต่ายนกกระต่ายมันก็เป็นศูนย์
อืม
ศูนย์
อืม
คือ
ลูกผู้นี่ก็ลูกหนึ่งเนี่ยจักสิไปตียังไง
อืม
คันมันบ่เป็นสิบเอ็ด
คือ พ่อจ่อย
นี่แหละ
พ่อจ่อยจะฝันคิ้วเดะ ให้เราตีช่วยกันเนาะ
เออตีซ้อยกันเอาครับ
เพราะว่าภูมินาพ่อจ่อยนี่เพิ่นเป็นทมเก่าแม่นบ่ค่ะ
เป็นกูเก่าท่วมเก่าแหละครับ
เออ
สมัยแต่กี้ก็ปู่ชีปะขาวมาบอก
เออเพิ่นเพิ่นลงไปมันเป็นห้วยมันเป็นห้องน้ำลงไป
ครับ
อืม
มันเป็นท่มเป็นท่มหลายหรือเป็นย่านไม่ตะกี้ไม่หอดเสียพุ่น
อื
เออ เสือ
ม
อืม
พ่อจ่อยเคยเห็นบ่ค่ะ
เคยเห็นอยู่ครับเป็นเด็กน้อย
แต่กี้มาบอกเลขพ่อจ่อยนี่แม่นปาน
โอ้ยปันปันจับว่าง
ตาเห็น ป๊า
คือ
ตาผาขาวคันเพิ่นได้มานี่แฮงแม่นปันจับว่าง
ด เป๊ะๆเลยบ่ค่ะ
ครับ
เป๊ะๆเลย
เพิ่นคือบ่มาอีกรึ เราบ่มนต์เพิ่นบ่
จัก บ่ถึงบ่ทันถึงมาที่ใหญ่บ่ทันหนี
โอ
อืม
้
ก็สิอยู่กูเดียวกันล่ะยังส่ง
ยายจะมาอยู่กับพ่อจ่อย
อืม
อืม
อยู่ก็สิอยู่เบิดปีตัวไว้มาอยู่ไหม
โอ้ ครับ
ก็สิมาให้อยู่เบิดปีตัวให้เลขก็ได้
หอบสาดมาผืนหนึ่งว่าซั่น
อืม
หอบสาดมาพื้นหนึ่งสิเอามาให้พ่อใหญ่จ่อยบ่
ก็บ่บ่มุมสิบสี่เนาะพ่อจ่อยเนาะ
ว่ามันสิบสี่กับสิบเจ็ดยังวะ
อืม
ตอนนั้น
อื
สาดผืน
เลขนี่
ม
หนึ่งว่าซั่น
อืม
คือปีนี้จะไม่ทำนาเลย
บ่ทำบ่ทำบ่เฮ็ดเลยเมีย
<laughs> เป็นหยังจังบ่เฮ็ด
<laughs> บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดมันเมียมันแรง
แล้งหลายหนหวย
อืม
อืมมีอย่างเดียวซื้อหวยอย่างเดียว
แล้วว่าซั่น ได้ได้กินไปอึ่งก็ได้
โอ้ยบ่
บ่มีน้ำเลย
กินแล้วทีหนึ่งซื้อเขาสามร้อย
โอ
โล้ละสามร้อย
อืม
แพงคักเนาะ
<laughs> โลละสามร้อยอึ้งเคยได้ยินวะ
ค่ะ
ไหนครับ อ่า ขอดูตัวเลขหน่อยครับพ่อจ่อยครับผม
ครับผม
อ่า นี่นะครับผม
บ่ชัด
เอาพ่อจ่อยมักน้ำอยู่เด้อสองศูนย์หนึ่งพ่อใหญ่จ่อยนี่มักน้ำอยู่ เอฟ ซี เพิ่นตีมาให้ของพ่อใหญ่จ่อยนั่นเก้าศูนย์หนึ่ง
อืม ครับ
ศูนย์หนึ่งกับสิบเจ็ดเด้อพ่อใหญ่จ่อยมั่นใจเดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าพ่อใหญ่จ่อยบ่บอกเด้อ
ตัวมัก
ศูนย์หนึ่งกับสิบเจ็ด
ค่ะ
อืมคันผู้ซื้อเป็นก็บ่ต้องให้พ่อจ่อยบรรยายดอกครับ
ค่ะนี่หม้องอยู่หม้องเซาพ่อใหญ่จ่อย
คือศูนย์หนึ่งนี่ศูนย์หนึ่งคันมันขึ้นมันก็สิเป็นสิบเอ็ดครับ
ครับผม
สิบเจ็ดคันมันขึ้นคันมันลงคันมันลงก็สิเป็นสิบหกครับ
ถือ
อืมบ่ต้อง
อืม
ก็สิเฮ็ด
ให้พ่อจ่อยสาธยายครับเลขพ่อจ่อยตัดเป็นจังซั่น
ก็ เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
อ่าคันผู้ซื้อเป็นนี่ถือเบิดประเทศไทยครับ
<laughs>
<laughs> ถือเบิดประเทศไทยครับ
ครับผม
อืม
อืม
เป็นแนวทางของพ่อจ่อยนะครับผม
อืม ครับผมผู้ใดผู้ใดเชื่อพ่อจ่อยก็ติดตามไปคันผู้ใดบ่เชื่อก็ก็บ่เป็นหยัง
ครับ
พ่อจ่อยก็บ่ว่าครับ
เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
อืมเป็นแนวทาง
เป็นเลขความฝันนะครับผม
อ่า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ก็คือพ่อจ่อยก็คือพ่อจ่อยว่าล่ะพ่อจ่อยบอกบ่ถือก็จะบอกจนมันถือคือว่า
<laughs>
<laughs> แต่เพิ่นบอกเพิ่นก็บ่ถือคือกันพ่อจ่อยก็บ่เซาคือกัน
ครับผม
แต่ว่าปีนี้บ่เฮ็ดฮอดนาพ่อจ่อย
เอ้า ทำไมไม่ทำพ่อ
บ่ทำซื่อๆแล้วมันแรงโพด
โอ้ ครับผม
แรงแรงอีหลีนะปีนี้
ลง ลงทุนไปก็สิบ่ได้ทุนคืน
<laughs>
เขาบ่มีราคาแหม
ครับ เอาไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อจ่อยนะครับผม
ครับผม
เด้อค่ะ
สำหรับแนวทางนะครับผม
ของ ค่ะนี่คือ
ครับขอบคุณครับพ่อคร
ครับครับผมครับ
หม้องอยู่หม้องเซาพ่อจ่อยค่ะมีโชคมีลาภ
ับ